สวัสดีค่ะทุกคน พบกับป้าจุ๊บ Channel นะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านป้าจุ๊บค่ะ ดอกอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน มีผึ้งมีอะไรมาตอมด้วย มันกำลังออกดอกเยอะค่ะ แต่ป้าจุ๊บก็ไม่รู้นะว่าชื่อดอกอะไร เห็นคุณหมอท่านเอามาปลูก ดูคลิปของลุงพลแล้วอิ่มอกอิ่มใจค่ะทุกคน มีแต่ความสุขที่ได้เห็นลุงพลป้าแตนแล้วก็หลายๆคนเนาะเดินแสวงบุญกันไปที่พระธาตุพนมนะคะ ป้าจุ๊บก็ยกมือท่วมหัวเนาะอนุโมทนาบุญไปกับลุงป้า ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่น กับการเดินแสวงบุญครั้งนี้เนาะลุงเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองค่ะทุกคนลุงเขาทำเพื่อหลายๆคน หลายๆคนก็จะได้อานิสงส์จากตรงนี้เนาะจากการที่ลุงอุทิศตนทำสิ่งนี้ ลุงเขาก็พอมีพออยู่พอกินแล้ว ลุงเขาอยากแบ่งปันเนาะอยากแบ่งปันให้กับคนที่ขาดนะคะทุกคน ซึ่งป้าจุ๊บมองว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่มนุษย์ควรพึงจะทำเนาะถึงแม้ว่าลุงป้าเขาจะยังไม่ได้ร่ำรวยแบบเหลือเฟือ แต่ว่าเขาพอมีที่จะแบ่งปันเนาะไม่ว่าจะเป็นข้าวของสิ่งของต่างๆ หรือแม้กระทั่งน้ำจิตน้ำใจ ลุงเขามีที่จะแบ่งปันให้กับหลายๆคน ซึ่งจุ๊บมองว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่แบบ เราได้เห็นภาพนั้นเรามีความรู้สึก อิ่มเอมปลื้มอกปลื้มใจ รู้สึกดีน่ะรู้สึกดีต่อใจนะคะ ทุกคนดีต่อใจกับเราอย่างมาก เพราะว่าเราเองอยากจะทำสิ่งนั้น แต่ว่าเราก็ยังทำได้ไม่เท่ากับลุงเนาะเพราะว่าโอกาสของแต่ละคนมันมีไม่เท่ากันน่ะเราก็ทำตามสภาพเนาะป้าจุ๊บทำอะไรได้ป้าจุ๊บก็ทำพอจะแบ่งปันอะไรให้กับใครได้บ้างป้าจุ๊บก็ทำนะ เท่าที่มีโอกาสเราเอื้อนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าทุกคนมันอาจจะมีโอกาสไม่เท่ากัน ซึ่งหลายๆคนก็คงจะรู้อยู่แล้วล่ะเนาะว่าคนเราเกิดมามันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว แต่เราสามารถทำให้มันเท่ากันได้นะ หรือว่าให้เกิน เกินเป้าที่เราวางไว้ได้นะถ้าเราขยันขันแข็งเนาะเราคิดไม่หยุดน่ะความคิด สร้างสรรค์มีอยู่ตลอดแล้วก็ลงมือทำอยู่ตลอดน่ะ จากที่เรามีไม่เท่าเขาอ่ะเดี๋ยวเราก็มีเท่าเขาหรือว่าอาจจะมีมากกว่าเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นป้าจุ๊บถึงอยากจะบอกทุกคนว่า สองแขนสองขาเรามีเนาะขยันขยันเข้าไว้ทำมาหากินยังไงมันก็ไม่อดค่ะทุกคนมันมีแต่จะเพิ่มพูนเนาะสำหรับคนขยันนะคะทุกคน คนขยันน่ะ ยังไงก็ไม่อดตายจ้ะ สำหรับคลิปนี้ป้าจุ๊บขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนคลิปสั้นๆเนาะ3 นาที4 นาที เดี๋ยวป้าจุ๊บสักพักหนึ่งป้าจุ๊บวันนี้มีโอกาสจะขึ้นไลฟ์จะขึ้นอยู่ค่ะ เพราะว่าทุกคนออกไปทำงานกันหมดแล้วป้าจุ๊บไม่ได้ไลฟ์หลายวันนะชั่วโมงหายเกลี้ยงค่ะทุกคน ขอบพระคุณนะคะทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปป้าจุ๊บ Channel ค่ะขอบพระคุณจริงๆค่ะ ชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนคิด สิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนานะคะทุกคนขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ ดอกอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคนผึ้งตอมตอม <laughs>